การรดน้ำแคคตัสที่ลงปลูกใหม่ อันนี้หลักการนี้ใช้ได้กับแคคตัสทุกสายพันธุ์เลยค่ะ เนื่องจากแคคตัสที่ลงปลูกใหม่นะคะ รากใหม่ของเขาเนี่ยยังไม่ได้เดิน ยังเดินไม่ดีนะคะ ยังไม่เกาะดินนะคะ เพราะฉะนั้นการรดน้ำเนี่ยเราก็จะต้องรดทีละน้อยๆไปก่อนค่ะ ถ้าเรารดชุ่มเกินไป รากของเขายังดูดน้ำขึ้นมาไม่หมดนะคะ ทำให้ดินเนี่ยมีความชื้นมากเกินไป รากก็จะเน่าได้ง่ายค่ะ การรดน้ำอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ รดในปริมาณที่น้อยๆ ให้เปียกแค่หน้าดินพอนะคะ แต่ว่านกจะรดบ่อยหน่อยทุกๆ สามถึงสี่ วันครั้งนะคะ แดดก็เป็นแดดรำไรค่ะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งขยับไปโดนแดดจัดค่ะ เพราะว่าอย่างที่นกบอกไปรากของเขายังไม่เดินนะคะ โดนแดดจัดเนี่ยรดน้ำไปด้วย ก็จะเสี่ยงต่อการเน่า แล้วก็ต้นก็จะเหี่ยวด้วยนะคะ ช่วงระยะเวลาการลงปลูกใหม่ เราจะต้องเอาใจใส่แคคตัสมากกว่าช่วงอื่นๆนะคะ รอให้รากเดินดีสัก สองถึงสาม เดือน เราค่อยขยับเขาไปตั้งวางเลี้ยงกับแคคตัสต้นปกติได้เลยค่ะ จากต้นเล็กที่เราปลูกมาเป็นต้นนี้ก็ใช้เวลาราวๆแค่ปีครึ่งถึงสองปีค่ะ ก็จะได้ฟอร์มนี้แล้วนะคะ แต่ว่าความคริสเขาจะเป็นคริสไปทางไหน อันนี้เราต้องมารอรุ้นเลยค่ะ ไม่สามารถบอกได้นะคะ ส่วนต้นนี้ สี่ ปีค่ะ เป็นคริสต้นใหญ่นะคะ ก็เป็นตัวอย่างยิมโนคริสตอนโตนะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ช่วงปีแรกนะคะ เขาก็จะโตช้าสักนิดนึงนะคะ แต่เมื่อผ่านไปสักปีครึ่งนะคะ อายุได้ปีครึ่งเนี่ย โตเร็วแล้วนะคะ อันนี้คือปีกว่าๆนะคะ เกือบสองปีแล้วได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการปลูกยิมโนคริสแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับไม้คริสตาต้านะคะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นกก็ขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ